ฝึกติ่งแกะบั้มกับ nct wish คนที่เพิ่งเริ่มอย่างเรานะคะ หลังจากที่เราท่อง flash card ไปใช่ปะสารภาพเลยนะแล้วจำไม่ได้พอน้องเปลี่ยนชุดอะรู้สึกเหมือนเป็นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่าน้องๆดูน่ารักเจ้าเต้าน่าเอ็นดูมากเลยเนาะเป็นกล่องแบบกระดาษลูกฟูกแข็งๆเลยนะ และ texture ดีมากซีดีไซน์แบบนี้เลย I love wish และนี่คนนี้ค่ะคือน้องเจฮีค่ะ น่ารักมาก อันนี้ feel เหมือนเป็นที่ตั้งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะ อุ้ยจมูกเป็นดั้งเป็นสัน
เราทำวิธีเหมือนเดิมในการเลือกเมน
main แค่บั้มนี้ได้ใช่ปะโอ้ย feel สีแดงแรงฤทธิ์อุ้ยน้องหน้าหวานมากเลยอะ
ริคุค่ะ
ริคุคนนี้ชิออน
ซาคุยะค่ะ น้องเล็ก
สมกับการเป็นน้องเล็กนะ เปิดโลกกว้างกับการที่ไม่อยู่ในขนบกรอบเดิมๆ เพราะน้องมาเป็นเหมือนของเล่นอุ้ยมันดูมีกิมมิกกิมใจมันเหมือนปล่อยแสงได้เลยอะมันน่ารักอะเหมือนทามากอจิเลย ชิออนโอ้ยได้ชิออนอยู่ตรงนี้นะคะ และมีการ์ดค่ะซาคุยะน้องคนเล็กอุ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันดูน่ารักมาก วิธีส่งความรักก็เป็นอย่างนี้ และทุกคนคือฉันจะทำยังไงให้กล้องเห็นนะคือ โอ้โห คนนี้ใครคะ
คนนี้ยูชิค่ะ
พอเป็นลุคเนี้ยฉันชอบเลยอะแบบองศาการมองกล้องคือได้ใจแม่มากค่ะ ที่เราดูเมื่อกี้คือม้วนนี้คนนี้แหละ
ยูชิเหรอ
ยูชิแหละคิดว่ายูชิที่พี่ซอฟเลือกเพราะรูปนี้คือรูปไหนนะคะ
ยูชิ
ฉันชอบแบบมันดูเป็นความลับดีเพราะฉันเห็นอยู่คนเดียวนะคะ